ค่ะท่านผู้ชมเราก็รู้กันอยู่แล้วนะคะว่าสุขภาพดีเริ่มที่ตัวเรา เพราะฉะนั้นสุขภาพดีเริ่มที่ตัวคุณนะคะ
เข้าใจ รู้ทัน หลักประกันสุขภาพ ตอนเจ็บป่วยรุนแรงใช้ระบบส่งต่อ
พี่ใหญ่ เล็กจะเป็นอะไรมากไหมหมอเขาว่าไง แล้วเราต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะไหม ตอนเนี้ยหมอกำลังเขียนใบส่งตัวส่งต่อการรักษาให้อยู่นะ ส่วนเรื่องของค่าใช้จ่ายก็ไม่ต้องกังวลจ้ะ เพราะว่าครอบคลุมในสิทธิ์หลักประกันสุขภาพอยู่แล้ว จริงเหรอพี่
จริงค่ะสำหรับผู้มีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพ เมื่อท่านเข้ารับบริการที่หน่วยบริการตามสิทธิ์ หากแพทย์วินิจฉัยแล้วว่าอาการเจ็บป่วยนั้นมีความรุนแรง ต้องมีการผ่าตัด หรือใช้เครื่องมือทางการแพทย์ที่มีความทันสมัย ผู้ป่วยจะได้รับการส่งต่อไปยังโรงพยาบาลที่มีความพร้อม หรือมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน โดยจะได้รับการคุ้มครองจนสิ้นสุดการรักษา สายด่วนสปสช หนึ่งสามสามศูนย์ ยินดีให้บริการค่ะ
ดีจังเลยเนาะพี่ใหญ่ที่เรามีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพไว้ดูแลเวลาเราเจ็บป่วย จ้า แต่ว่าตอนเนี้ยพี่ว่าเล็กพักผ่อนเยอะๆดีกว่านะ ค่ะ
สอบถามข้อมูลเรื่องหลักประกันสุขภาพ โทรสายด่วน สปสช หนึ่งสามสามศูนย์
อืม ตื่นตัวตั้งแต่ฟันซี่แรก พาลูกมาสถานพยาบาลของรัฐ เรียนฟรี ตรวจฟรี
ลูกรักฟันดีเริ่มที่ซี่แรก
ให้เฮ้ออะไร เห็นไหมลูกฟันผุ
ก็แค่ฟันน้ำนม
ฟันน้ำนมผุฟันแท้ก็อาจผุได้ ดู
แห่ ซ้ายขวา ซ้ายขวา
ฟันน้ำนมสำคัญมาก มาเรียนรู้ที่สถานพยาบาลของรัฐ เรียนฟรี ตรวจฟรี รับแปรงฟรี
ลูกรักฟันดีเริ่มที่ซี่แรก